นี่นะครับอัพร้อยสี่สิบแล้วนะครับเป็นอ่างแดงนะครับ นี่ครับเสียงยัง นิ่มๆเลยนะครับ ครับจะประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนชาว Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้มาที่ร้าน เขียวเจริญยนต์นะครับก็เพื่อนถามกันก็มาเยอะนะครั้งที่แล้วผมมาไม่ได้รู้ราคาเนาะก็ลุงเขียวเขาไม่อยู่นะครับก็พอดีมาก็ฝนตกพอดีนะครับ นี่ครับอยู่ที่ร้านเขียวเจริญยนต์นะครับก็เดี๋ยวจะมาสอบถามให้เพื่อนๆเนาะ คือเรื่องราคาแล้วก็ยางกระทะนะครับก็ครั้งที่แล้วมันไม่ได้ละเอียดเนาะ ก็ของยังเยอะอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาชมตัวแต่งนะครับ นี่นะครับของลุงเขียว ตัวนี้เขาขายไหม
ไม่รู้ต้องถามเขาก่อนยังไม่ได้ขาย อันนี้เป็นเครื่องอะไร
นี่นะครับ
สิบเอ็ด
ลุงเขียวก็ทำไว้
แรง
ลุงเขียวขายไหมครับตัวนี้
ขาย
ขายนะครับตัวนี้ขายนะครับแต่ง
อันตัวนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
อันนี้ เอ่อ อ่างแดงอัพไปร้อยสี่สิบ
อ่างแดง
อ่างแดงนะครับ
อันนั้นสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้านะครับตัวนี้นะครับ
สองหมื่นเก้าให้หมดอ่าเครื่องนั่นแหละ
นี่นะครับนี่นะครับ ท่อเทอร์ ไอดี
อ่างแดงอัพร้อยสี่
เครื่องเดิมมันเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ด
สิบสิบสิบเอ็ดไหม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะครับอัพเป็น
ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบนะครับ
เครื่องอ่างแดงอ่ะ
อ่างแดงนะครับ
นี่เดี๋ยว
ราคาเท่าไหร่นะลุงเขียว
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้านะครับ
เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟัง
เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมนะครับ นี่นะครับอัพร้อยสี่สิบแล้วนะครับเป็นอ่างแดงนะครับ นี่ครับเสียงยัง นิ่มๆเลยนะครับ ครับจะประมาณนี้นะครับ
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยนะครับตอนเพื่อนสนใจนะครับ ที่ร้านเขียวเจริญยนต์นะครับ ครับก็พอดีผมมาฝนมันตกด้วยเนาะ ก็พอดีเจอลุงเขียวด้วยมาครั้งที่แล้วไม่เจอลุงเขียวนะครับ ก็พอดีมานี่มาเจอตัวเด็ดด้วยครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ หล่อเลยนะครับเสียงดุดันมาก
เสียงดุดิ
ครับเสียงดุครับก็ได้ชุดนี้ไปทั้งชุดนะครับ ใช่ไหมลุงเขียว
สองหมื่นเก้าเฉพาะเครื่อง
ครับไม่ไม่ไอโครงไม่เกี่ยว
โครงโครงไม่เกี่ยวโครงหมื่นห้า
ครับโครงหมื่นห้านะครับสยามตัวนี้
อ่าสยามหมื่นห้า
แล้วลุงเขียวไอเกียร์เดินหน้าถอยหลังปกติเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่
เกียร์เดินหน้าถอยหลังธรรมดาใช่ไหม
ครับธรรมดาแบบเครื่องเราเอาไปดึงน้ำอย่างเงี้ยตั้ง
สามพันห้า
สามพันห้านะครับ
อ่าสามพันห้าขึ้นไป
สามพันห้านะครับเริ่มต้นที่สามพันห้านะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับแล้วไอ้
ล้อยางนะครับ ล้อยางคู่ละเก้าร้อยมีเจ็ดร้อยมี
ไอ้ อย่างนี้ ครับแล้วไอ้ยังใหม่ๆเลยอะ
พรุ่งนี้มาลงอีกสองหกล้อ
ครับพรุ่งนี้ก็ของมาลงใหม่นะครับ
พ่อเราทำขายนะมันมีไหม มีครับมีมีขายอยู่ฮะ ท่อนเท่าไหร่ ท่อ ท่อพันแปดครับ
ท่อใบละพันแปดนะครับจะเป็นของน็อตท่อซิ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็ชุดไอดีก็แยกต่างหากนะครับ ครับเดี๋ยวเข้าร่มดีกว่าครับเดี๋ยว
เข้าลมเข้าลม
ครับฝนตกเนาะ ตอนผมมาก็พอดีฝนพายุมันเข้านะครับ ครับเดี๋ยวมาถามไอ้ ยางแล้วก็กระทะนะครับ ของ
เอ้ยตรงยกให้ตรง
มาพร้อมผม
ไหนอ่ะ
ของมือหนึ่งนะครับ นี่ครับมาแล้วนี่ครับนี่เจครับสวัสดีครับ ครับ ครับเดี๋ยวมาถามไอ้เรื่อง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 ดาวก่อนเอาเอาเอาอย่างแรกก่อนนะครับเรื่องดาวนี่ต้องต้องต้องยังไงมั่งครับ
ก็ดาวครึ่งนึง
เครื่อง ดาวครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็คนค้ำ ยังไงครับ
ก็คนค้ำชุดนึงทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะแล้วก็คนซื้อชุดนึง
ครับเป็นผัวเมียได้ใช่ไหมครับคนคนค้ำเนี่ย
แต่ต้องแยกทะเบียนบ้านนะ
อ๋อคนค้ำนี่ต้องแยกทะเบียนบ้านนะครับดาวครึ่งหนึ่งนะครับของเครื่องนะครับอย่าง เครื่องตัวตัวยันมานี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะดาวครึ่งหนึ่งนะครับก็มันตัวนี้ก็ ร้อยห้าสิบนี่มันห้าหมื่นใช่ไหมครับ
ห้าหมื่นขั้นต่ำสองหมื่นขั้นต่ำดาวสองหมื่น
ห้าหมื่นครับ ขั้นต่ำดาวสองหมื่นนะครับที่เพื่อนๆสอบถามผมเข้ามาเนาะผมวันนั้นผมก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับก็วันนี้มาถ่ายให้ชมใหม่นะครับ ก็พอดีครับลูกค้าก็
สี่
เข้าพอดีเลยครับก็ ลูกค้าลุงเขียวเขาใจเยอะๆนะครับ ครับแล้ว กระทะกระทะใหม่ กระทะใหม่พร้อมยางใหม่เนี่ยคู่เท่าไหร่ครับ
คู่เปอร์เซ็นต์ในคู่คู่สี่พันเจ็ด หล่อดอกสามพันสาม
รอดอกสามพันสามแล้วก็
ยางเปอร์เซ็นต์พร้อมกระทะนะสี่พันเจ็ด
ครับ สี่พันเจ็ดนะครับ
ยางแบบเดียวสามพันสี่คู่นี้
ครับยางอย่างเดียวสามพันสี่นะครับ ที่เพื่อนๆถามผมเข้ามาเนาะที่ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ถามราคาให้นะครับก็มาวันนี้ก็ จะมาถามราคาให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนาะ ก็ดูคลิปให้จบนะครับเพราะว่าจะได้ไม่งงกันเนาะเดี๋ยว ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วก็ทักมาสอบเห็นทักมาสอบถามพวกเรื่องราคาก็ส่วนเยอะนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับลุงเขียวเขาก็ทำงานเนาะเดี๋ยวมาดูราคาโครงกันบ้างนะครับครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวก่อนจะไปชมอ่า ราคาโครงเครื่องนะครับเดี๋ยวผมไปถามไอ้ตัวที่บิวแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาบอกที่ตั้งก่อนนะครับว่าที่ตั้งตรงนี้ก็ ตำบลกองพิไกรนะครับอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเดี๋ยวคอมเมนต์มาถามผมอีกเนาะว่าที่ตั้งตรงนี้มันอยู่อยู่อยู่ตรงไหนนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนที่จะไป
ใกล้ๆกับตลาด ของวิจัย
ชมราคาเครื่องโครงนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับตลาด เอ่อคลองพิไกรนะครับ เอ่อที่เพื่อนๆที่ จะตามมาซื้อนะครับเนาะผมก็บอกที่อยู่ให้แล้วนะครับ
ถ้ามาจะพานกระต่ายไปเลยตลาดนี้
ครับเดี๋ยวมาชมราคาไอ้ โครงที่บิวแล้วนะครับเดี๋ยวถามลุงเขียวว่า โครงตัวไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยว ลุงเขียวเขาจะ
ปิดนะครับเอาปิดปิด
ลองเครื่องให้ลูกค้าฟังนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมครับ นี่จะเป็นเจ้าโลกแปดห้านะครับ ที เอฟ แปดห้าเจ้าโลก ลองได้ครับลองติดดูได้นะครับ มาที่ ร้านลุงเขียวนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับมาลองติดชมกันได้นะครับ ที่ว่า
เออเอาน้ำให้น้องหน่อยมีเครื่องดื่ม
เพื่อนๆสนใจครับ
เอามาไหม
มาดูคงได้ป่ะ
ลุงเขียวสายสายช่างเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
สายช่างหมื่นสองห้าร้อยร้อยสิบเก้าห้าก็เก้าพัน
เก้าพัน
ขึ้นไป
ครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสายช่างสำหรับสายช่างนะครับก็เยอะนะครับ
สายช่าง
ก็เดี๋ยวของลุงเขียวเขาจะมาลงเพิ่มอีกนะครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับ
สองหกล้อ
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 สองหกล้อนะครับถ้าเพื่อนสนใจนะครับว่าพรุ่งนี้ลุงเขียวเขาจะเอาของมาลง ครับ
สินค้าลงเพิ่มเรื่อยๆด้านหลังถ่าย ด้านหลัง
ครับดันรอบที่แล้วดูไปแล้ว
อ๋อ
รอบตอนลุงเขียวไม่อยู่
ถามอ่า
ครับก็เดี๋ยวไอ้ราคาโครงที่บิวแล้วลุงเขียว
อ่า
เริ่มเริ่มต้นเท่าไหร่
หมื่นหมื่นสอง
เริ่มต้นที่หมื่นสองนะครับตัวไหนตัวไหน
บิลเลย ทุกตัวเลย
ทุกตัวนะครับทุกตัวนะครับ
เลือก
ทุกทุกตัวนะครับ
บิวบิวดีเลยนะ
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมครับ
ได้ทุกยี่ห้อเลยนะ
ราคาจะเริ่มต้นที่หมื่นสองนะครับทุกตัวนะครับ ก็จะมีลิงลมกระทิงเหล็กแล้วก็จักรเพชร แล้วก็บิ๊กจิ๋วนะครับบิ๊กจิ๋วแปดแปดแล้วก็ สยาม ลุงเขียวไอ้สยามสองตัวนี้เท่าไหร่
หมื่นห้า
หมื่นห้านะครับสองตัวนี้นะครับสยาม แล้วไอ้ตัวที่ตัวนู้นนะ พัดเอ็ก
สองหมื่นพันกับสองหมื่นถ้วน
สองหมื่นตัวนู้นสองหมื่นพันนะครับแล้วก็ตัวนี้สองหมื่นถ้วนนะครับ
อ่า
ถ้าเพื่อนสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านลุงเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วไอ้พวกเครื่องเครื่องพวกนี้ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
ไหนครับ
ไอ้เครื่องที่ว่า อย่างเครื่องเครื่องเครื่องพวกนี้ขั้นต่ำ มันราคาอยู่ที่เท่าไหร่
อย่างเก้าห้า
เก้าห้า
สีเดิมก็หมื่นสามหมื่นสี่
หมื่นสามถึงหมื่นสี่นะครับเริ่มต้นที่เครื่องเก้าห้านะครับเริ่มต้นที่หมื่นสามถึงหมื่น
เทปในเรียบร้อยหมดแล้วนะอ่า
หมื่นสี่เช็คในเรียบร้อยนะครับ
อย่างเงี้ยหมื่นสามห้าร้อย
ครับนี่นะครับ
รับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือนครับ
รับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือนครับผม
อ่า
ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ถ้าน็อกก็เปลี่ยนตัวใหม่กันไปเลย
ครับ
มายกเลือกตัวใหม่กันไปเลย
ครับท่านน็อกก็ลุงเขียวเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ
อ่าเปลี่ยนให้ใหม่เลย
ครับ ครับก็จะประมาณนี้เนาะแล้วไอเดี๋ยวเดี๋ยวบังโกนบังโกนคู่เท่าไหร่ครับ
สองพันสาม
บังโกนสองพันสามนะครับแต่มันไม่ใช่บังโกนนกนะครับเป็น บังโกน ทั่วไปนะที่ว่าผมเห็นเขาไปใส่กัน
ทั่วไปทั่วไป ทั่วไป
ทั่วไปทั่วไปนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านลุงเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ ใต้คลิปนะครับนี่ร้านเขียวเจริญยนต์นะครับก็ที่ตั้งเนาะก็ตรงนี้อยู่ที่ ตำบลคลองพิไกรนะครับ อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ครับก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะใต้คลิปเนาะ ครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมกันเนาะ ครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจขอที่ติดตามรับชมกันครับครับสวัสดีครับ